สวัสดีครับทุกคนผมชื่ออุสาครับผมชื่ออุสาตอนนี้นะครับอยู่ที่เมืองไทยเนาะวันนี้นะครับทุกคนวันนี้ผมสอนวิธีลงทะเบียน MySOS ครับผมทุกคนสู้ๆไปด้วยกันเนาะใช่ใช่ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองไทยเรียนภาษาไทยเนาะเรียนภาษาไทยอยู่ใช่ก็เลยวันนี้นะครับผมนะเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะよしขั้นแรกนะครับวันนี้ที่นี่นะครับมีเอกสารใช่ไหมครับใช่ใช่ผมอธิบายรายละเอียดให้ทุกคนครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนด้วยกันเนาะใช่ใช่ผมก็แชร์หน้าจอเนาะแชร์หน้าจอก็เลยน่าจะทุกคนเข้าใจแน่แน่ครับเข้าใจแน่นอนครับโอเคไหมครับよしขั้นแรกนะครับทุกคน ช่วยเตรียมอันนี้ให้หน่อยครับใช่ใช่ข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งคือ มือถือครับผมมือถือนะทุกคนน่าจะมีมือถือใช่ไหมครับใช่ใช่ถ้าใช้อินเทอร์เน็ตได้ก็โอเคครับแล้วก็ข้อสองนะครับข้อสองคืออันนี้นะครับทุกคนมีเนาะไม่เลขนะครับไม่เลขหนังสือเดินทางครับผมก็มีครับผมใช่โอเคเนาะทุกคนอันนี้ช่วยเตรียมมาให้หน่อยแล้วก็ข้อสามนะครับคือใบรับรองนะครับใบรับรอง ฉีดวัคซีนนะครับผมก็มีเนาะใช่ใช่ผมก็มีแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่าบังคับนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้ามีก็ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยครับโอเคไหมครับแล้วก็ข้อสี่ครับผมข้อสี่อันนี้นะครับสำคัญมากที่สุดสำคัญที่สุดครับใช่ทุกคนนะครับทุกคน ภายในนะครับภายใน72ชั่วโมงก่อนออกเดินทางต้องตรวจสอบครับผมต้องตรวจสอบ PCR ครับใช่แล้วก็ถ้า PCR เสร็จแล้วก็ด้านขวานะครับมีเอกสารใช่ไหมอันนี้เป็นใบรับรองนะครับใช่ใช่ต้องลบเนาะต้องลบถ้าบวกก็ไปไม่ได้เนาะอ๋อช่วยเตรียมอันนี้ให้หน่อยครับทุกคนมีไหมใช่ใช่ต้องมีเนาะถ้าไม่มีก็ลงทะเบียนได้แต่ว่าไม่สมบูรณ์ครับผมโอเคเนาะอันนี้ก็ถ่ายรูปให้หน่อยครับใช่โอเคไหมครับถ่ายรูปแล้วเนาะ よしต่อไปนะครับต่อไปよしหลังจากนี้นะครับพวกเรานะครับต้องติดตั้งนะครับต้องติดตั้งแอป My SOS เนาะโอเคโอเค URL ครับผม URL อยู่ข้างล่างครับทุกคนยึดแล้วก็ไปข้างล่างให้หน่อยครับแล้วก็ช่วยกดให้หน่อยใช่ข้างล่างมี URL ใช่ไหมよしถ้า URL นะครับกดแล้วก็น่าจะออกมาอันนี้นะครับใช่ใช่ด้านขวาเนาะ MySOS ช่วย Open ครับ Open ช่วยเปิดให้หน่อยครับ โอเคไหม ต่อไปนะครับต่อไปถ้า open นะครับก็น่าจะหน้าจอนะครับหน้าจอที่นี่เนาะมีเอกสารใช่ไหมน่าจะหน้าจอแบบนี้เนาะทุกคนช่วย install ให้หน่อยครับกดที่นี่ครับกดที่นี่ที่นี่แล้วก็กดแล้วน่าจะโอเคเนาะน่าจะรอประมาณ1นาที2นาทีหรือเปล่าต่อไปนะครับทุกคนอันนี้นะครับช่วยพูดให้หน่อยครับโอเคไหมหลังจากนี้นะครับผมนะครับหน้าจอครับผมแชร์หน้าจอเนาะทุกคนรอสักครู่นะครับบ๊ายบาย よしหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้ผมก็ตามด้วยนะครับหน้าจอเหมือนกับผมหรือเปล่าครับอันนี้ MySOS เนาะโอเคโอเคอันนี้ภาษาญี่ปุ่นก็เลยทุกคนไม่ต้องอ่านครับよしอันนี้นะครับทุกคนช่วยไปข้างล่างให้หน่อยครับล่างสุดนะครับใช่ผมก็ไม่เคยอ่านครับผมอันนี้นะครับด้านขวาครับด้านขวาครับผมมีด้านขวาครับไป ครับผมอันนี้ก็ผมนะครับไม่เคยอ่านครับผมอันนี้ก็ไปด้าน <coughs> ล่างนะครับโอเคมาอันนี้ก็ด้านขวาครับด้านขวา กับอันนี้นะครับใช่อันนี้คือถ้ามีอะไรก็ได้รับข้อมูลไหม ด้านขวาด้านขวาครับอันนี้ก็ด้านขวา ครับแล้วก็อันนี้นะครับ เขียนอะไร ไม่อันนี้นะครับข้างล่างนะครับข้างล่างเขียนมาโอเคโอเคครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับอันนี้ก็เขียนอะไรเรื่องเกี่ยวกับ MySOS ลงทะเบียนแล้วก็ account อะไรนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อันนี้ก็ข้างล่างนะครับคลิก กับอันนี้นะครับ ถ้ามีปัญหาก็ช่วยติดต่อข้างล่างให้หน่อยครับ ไออันนี้ก็โอเคよしต่อไปนะครับอันนี้คือนโยบายนะครับนโยบายเนาะนโยบายอะไรอ่ะไม่รู้เนาะโอเคโอเคข้างล่างข้างล่าง ปี โอเคโอเคถ้าไปข้างล่างก็ด้านขวานะครับคลิกคลิกよしหลังจากนี้นะครับพวกเราต้องใส่ข้อมูลเนาะครับผมตารางที่หนึ่งนะครับอันนี้คือตัวแรก หนังสือเดินทางครับหนังสือเดินทางอันนี้ต้องใส่2ครั้งครับตารางที่2ก็เหมือนกันครับ โอเคครับแล้วก็ตารางนะครับตารางที่3นะครับคืออันนี้นะครับวันเกิดครับผม ใช่ผมนะครับ 1988แล้วก็เดือน11แล้วก็วันที่23ครับผมอันนี้เป็นวันเกิดของผมเนาะให้อันนี้ก็2ครั้งครับมังงใช่ ต้องใส่2ครั้งครับผม11月23日ใส่แล้วใส่แล้วแล้วก็ตารางที่5ครับผมอันนี้คือนามสกุลเนาะนามสกุล ชื่อ แล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายเนาะตารางสุดท้ายคืออันนี้เป็นชื่อครับชื่อช่วยใส่ให้หน่อยครับเหมือนกับพาสปอร์ตครับผมต้องใส่เหมือนกับพาสปอร์ตครับ โอเคครับผมนะครับใส่แล้วเนาะโอเคโอเคถ้าใส่ทั้งหมดแล้วก็ด้านขวาครับด้านขวาข้างบนใช่อันนี้กดด้วยนะครับ ครับแล้วก็ทุกคนก็น่าจะเหมือนกันเนาะอันนี้โอเคไหมครับทั้งหมดถูกต้องไหมใช่ใช่ตัวเลขพาสปอร์ตแล้วก็วันเกิดแล้วก็ชื่ออันนี้ทั้งหมดถ้าถูกต้องก็ด้านขวาครับด้านขวากด อันนี้นะครับใช่ใช่ <coughs> อันนี้ก็โอเคก็ได้ครับโอเค แล้วก็อันนี้ก็โอเคเนาะใช้คาเมราได้ไหมใช้กล้องได้ไหมได้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับก็ด้านขวาครับด้านขวา โอเคโอเคอันนี้นะครับแอปโนชิโอชู ในระหว่างใช้แอป ก็ข้อมูลนะครับ อันนี้กลางดีกว่าเนาะกลางดีกว่ากลางครับช่วยเรียกกลางให้หน่อยครับกลางครับ นี่นะครับเขียนว่ามีลูกนะครับมีลูกอายุน้อยกว่า12ปีไหมถ้ามีก็ด้านซ้ายนะครับต้องใส่ข้อมูลแต่ว่าถ้าไม่มีนะครับไม่มีก็ด้านขวาครับด้านขวาผมนะครับใช่ใช่คนเดียวก็เลยด้านขวาครับ อีเย ที่นี่นะครับที่นี่เขียนว่าใช้ fast track หรือเปล่าครับพวกเรานะครับหลังจากนี้อยากใช้ fast track ก็เลยให้ครับผมให้ ด้านขวาครับด้านขวา โอเคครับอันนี้นะครับทะเบียนง่ายๆเนาะทะเบียนข้อมูลนะครับข้อมูลใส่หมดแล้วโอเคโอเคครับ ต่อไปนะครับต่อไปอันนี้นะครับด้านขวานะครับด้านขวาข้างบนนะครับด้านขวาข้างบนคลิกให้หน่อยครับ ใช่แล้วก็ที่นี่นะครับเขียนว่าตารางที่1 2 3นะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ครับ ตารางที่3นะครับ ครับแล้วก็ที่นี่7 7 7 7 7ภาษาไทยนะครับทุกคนเลือกภาษาไทยให้หน่อยครับ แล้วก็กด ด้านขวาข้างบนนะครับ โอเคหลังจากนี้นะครับทั้งหมดตอนนี้เป็นภาษาไทยเนาะสะดวกมากครับ แล้วก็กลับครับผมกลับแล้วก็ <coughs> ข้างล่างนะครับข้างล่างด้านซ้ายนะครับช่วยคลิกให้หน่อยครับหลังจากนี้พวกเรา ลงทะเบียนครับผม ทุกคนก็หน้าจอเหมือนกับผมไหมครับ อันนี้ทั้งหมดภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ข้อมูลเนาะข้อมูล รายละเอียดก็มีเดี๋ยวข้างล่างนะครับ question นะครับ question web นะครับช่วยคลิกอันนี้ให้หน่อยครับหลังจากนี้ทอม ทะเบียนทั้งหมด รอสักครู่นะครับ よしมาแล้วครับทุกคนขอบคุณมากครับหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้ทุกคนภาษาไทยได้ครับผมภาษาไทยนะครับข้างบนมีภาษาไทยใช่ไหมช่วยเลือกอันนี้ให้หน่อยครับ อ่ะใช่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 อันนี้เนาะ โอเคโอเคภาษาไทยมีเนาะขอบคุณค่ะหลังจากนี้นะครับทั้งหมดตอนนี้นะครับภาษาไทยเนาะก็เลยทุกคนน่าจะลงทะเบียนเองได้ใช่ไหมครับกดไปครับถัดไป ครับหลังจากนี้ตอนนี้นะครับผมเนาะไม่มีเอกสารเลยก็เลยไปไม่ได้แต่ว่าทุกคนนะครับหลังจากนี้ช่วยทำทั้งหมดได้ไหมครับมีโคนะครับมีโค5ใช่ไหมโอเคโอเคอันนี้นะครับวันนี้เรียบร้อยก็ผมไปไม่ได้แต่ว่าทุกคนสู้ๆนะครับ ทุกคนเสร็จเร็วหรือยังก็ <laughs> ใช่ใช่ยังไงครับทุกคนโอเคไหมน่าจะรอกี่ชั่วโมงไม่รู้นะครับน่า2-3 ชั่วโมงหรือเปล่า6 ชั่วโมงหรือเปล่าครับทุกคนต้องลงทะเบียนก่อน6 ชั่วโมงก่อน6 ชั่วโมงถึงญี่ปุ่นนะครับโอเคเนาะทุกคนแล้วก็หน้าจอนะครับเป็นยังไงบ้างครับรอนิดหน่อยเนาะใช่ใช่น่าจะวันนี้ลงทะเบียนแล้วก็พรุ่งนี้นะครับน่าจะเปลี่ยนแบบสีนะครับตอนนี้สีแดงเนาะครั้งแรกสีแดงแต่ว่าถ้าโอเคไม่มีปัญหาเลยก็สีน้ำเงินหรือว่าสีเขียวนะครับที่นี่มีหน้าจอใช่ไหมใช่ใช่ใช่แล้วถ้าสีเหลืองนะครับถ้าทุกคนเป็นสีเหลืองก็อันนี้นะครับใบรับรอง PCR ครับใช่ตรวจสอบอันนี้นะครับน่าจะยังไม่ได้ใส่ในแอปเนาะใช่ใช่ถ้ายังไม่ได้ใส่ก็น่าจะสีเขียวสีเขียวไม่ใช่สีเหลืองครับใช่แล้วก็ถ้าอันนี้นะครับไม่สมบูรณ์เลยข้อมูลไม่ผิดข้อมูลไม่ชัดเจนก็อันนี้นะครับ NG สีแดงเหมือนกันครับถ้าสีแดงก็ต้องทำอีกครั้งครับทุกคนยังไงครับทำได้ไหมครับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับวิดีโอเนาะอันนี้เรียบร้อยครับทุกคนถ้าทำได้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยครับทำได้แล้วครับคุณซ่า แล้วก็ถ้าวิดีโอนี้นะครับถ้าดีก็ช่วยกดไลค์และ subscribe ให้หน่อยครับผมนะครับปกติสอนภาษาญี่ปุ่นให้คนไทยครับผม <laughs> よしเจอกันใหม่นะครับทุกคนขอบคุณที่รักประเทศญี่ปุ่นครับเจอกัน เมื่อไหร่ไม่รู้เดี๋ยวบ๊ายบาย <laughs> โชคดีนะครับทุกคนบ๊ายบายอ๋อใช่ใช่เดินทางนะครับเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับบ๊ายบาย